ลุงตู่ อยู่มา8 ปี 9 ปี ไม่ได้ทำอะไรเลย มีแต่กู้กับกู้ ตอนนี้นะครับพรรคเพื่อไทยนะครับ โดยนายกเศรษฐานะครับ อยู่มาไม่ทันเท่าไหร่เลย ก็ต้องกู้แล้วครับ บอกแล้วอย่าเพิ่งพูดนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวคนที่คุณนิยมนะครับ ไม่ช้าไม่นานผมก็ว่าเดี๋ยวก็ต้องกู้ ในที่สุดนะครับ ตอนนี้ก็ต้องกู้แล้วนะครับ คุณแดงทั้งหลายและคุณที่ไม่ใช่แดงทั้งหลาย แต่ไม่ชอบลุงตู่นะครับ เคยกล่าวหาลุงตู่อย่าเพิ่งพูดนะครับ ตอนนี้ นะครับ เพราะผมคิดอยู่แล้วว่าเดี๋ยวคนที่คุณชอบ คนที่คุณรักเขาก็ต้องกู้ ลุงตู่กู้เพราะวิกฤตความจำเป็นนะครับ เป็นอยู่ในสภาพของความย่ำแย่ของ สภาพของ โรคระบาดโควิดนะครับ เศรษฐกิจมันตกต่ำมันตกมันพังกันทั่วโลกแหละ ก็เลยต้องกู้มาช่วยนะครับ แต่พรรคเพื่อไทยนะครับ กู้มาเพราะนโยบายประชานิยม ของตัวเองนะครับ ที่ประกาศออกไปพูดออกไปแล้ว <laughs> มันค้ำคอแล้วก็ต้องทำนะครับ ไม่ทำก็ไม่ได้ เพราะถ้าเกิดไม่ทำเดี๋ยวจะเสียคะแนนเสียความนิยมนะครับ นี่คือคิดถึงตัวเองเป็นหลักนะ ผมว่าไม่ได้คิดถึงประเทศชาติหรือประชาชน จะเลิกก็เลิกได้แต่ไม่เลิกนะครับ ไม่เลิก เพราะนี่เหมือนทีเด็ดนะครับ ทีเด็ดของนโยบายประชานิยม ลุงตู่กู้มาเพราะความจำเป็นนะครับ ส่วนเพื่อไทย กู้มาโดยที่ไม่มีความจำเป็นนะครับ และ จะมีผลเสียต่อประเทศชาติด้วยซ้ำ ไม่ได้กู้เพราะความจำเป็น แต่กู้มาเพราะ นโยบาย ประชานิยม ชื่อมันก็บอกอยู่แล้วนะครับ นโยบายประชานิยมนะครับ คือเพื่อประชาชนนิยมตนเอง เพื่อประชาชนจะได้นิยมตนเอง และไอ้ความนิยมนี่แหละ ที่มันค้ำคอไว้ทำให้ไม่สามารถยกเลิกนโยบายนี้ได้นะครับ คนที่เคยกล่าวหาลุงตู่ว่ามีแต่กู้มีแต่กู้นั่นน่ะ ตอนนี้นะครับพรรคเพื่อไทยเขาอ้างว่าที่กู้มาที่ต้องทำนโยบายประชานิยมเงินดิจิตอลวอลเล็ตอะไรนี่แหละ ก็เพราะประชาชนต้องการอ้าวตอนนี้นะครับ ประชาชนมีส่วนร่วมในการกู้แล้วนะครับ ประชาชนถูกดึงไปมีส่วนร่วมในการกู้แล้วนะครับ รู้สึกว่าประชาชนนั่นแหละ เป็นเหตุที่ทำให้กู้ นี่แหละครับลักษณะของพรรคแบบนี้นะครับ พรรคตระกูลแบบนี้นะครับ เขาก็จะพูดพยายามโอนย้ายความผิดนะครับหรือน้ำหนักไปที่อื่นไม่ใช่ลงที่ตนเองนะครับ อ้างว่าที่กู้ก็เพราะว่าผู้ว่าการแบงค์ชาติ อะไรนะบอกให้กู้เองเนี่ย ไปอ้างผู้ว่าการแบงค์ชาติด้วยนะครับ แล้วก็อ้างประชาชนว่าประชาชนต้องการนโยบายนี้ ไม่เหมือนลุงตู่นะครับที่ไม่ได้อ้างนู่นอ้างนี่นะครับโยนบาปให้คนนู้นคนนี้นะครับ ปัดสวะ ปัดความผิดให้คนนู้นคนนี้ ว่าเหตุมาจากคนนู้นคนนี้นะครับ เต็มที่ลุงตู่ก็ได้จะพูดแต่ความจำเป็นของสภาพความเป็นจริงของบ้านเมืองนะครับ ว่าทำไมต้องกู้ ลุงตู่ไม่ได้ทำประชานิยม เพราะตอนนั้นประชาชนก็ไม่เห็นด้วยกันนักเท่าไหร่ พวกคุณนะครับที่เคยว่าลุงตู่ รู้กันหรือเปล่าว่า รัฐบาลเพื่อไทยนะครับเขาได้ปัสสาวะมาใส่คุณนะครับว่าคุณน่ะเป็นเหตุในการที่จะต้องกู้ เป็นเหตุที่ต้องทำนโยบายนี้เพราะฉะนั้นตอนนี้ประชาชนมีส่วนร่วมในการกู้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเพราะฉะนั้น ผู้ที่เคยว่าลุงตู่ว่า อยู่มา 8-9 ปีไม่เคยทำอะไรไม่ได้ทำอะไรไม่มีอะไรเลยมีแต่กู้กับกู้นะ ตอนนี้นะครับ ตนเองก็มีส่วนร่วมในการกู้แล้วนะครับ ก็เลยอยากจะถามว่า ตอนนี้ พวกท่านพวกคุณที่เคยด่าลุงตู่นะครับตอนนี้ จะด่าใครดีนะครับ ด่าพรรคเพื่อไทย หรือด่าตัวเองดีเพราะว่าตนเองมีส่วนร่วมในการกู้แล้วครับรวมถึงผู้ที่ไม่ได้เห็นด้วยไม่ได้อยากได้นโยบายนี้ก็ต้องมาร่วมเป็นผู้มีส่วนร่วมในการกู้ด้วยนะครับ แล้วกู้แล้วเป็นยังไงครับก็ต้องใช้หนี้กันใช่ไหมครับ ทั้งคนที่อยากได้นโยบายนี้และคนที่ไม่อยากได้นโยบายนี้ก็ต้องมาร่วม ช่วยใช้หนี้ไปด้วย คนที่เคยกล่าวหาลุงตู่ว่า มีจะกู้มีจะกู้นั้นน่ะ จะพลิกลิ้นเฉไฉยังไงในการเข้าข้างนะครับ ในการเข้าข้างพรรคเพื่อไทย ในการเข้าข้างนายกเศรษฐา ในการเข้าข้างคุณอุ๊งอิ๊ง อะไรใครใหญ่โตแค่ไหนก็แล้วแต่ แต่ในที่สุดก็ต้องมาร่วมใช้หนี้ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นนี้แหละครับ พรรคเพื่อไทยเขาไม่ได้ใช้หนี้ให้เราหมดนะครับ ต้องช่วยกันใช้หนี้นะครับ หนี้เขาเรียกว่าหนี้ทุกหย่อมหญ้านะครับ หนี้ตั้งแต่รากหญ้ายันยอดสนนะครับ หนี้ตั้งแต่เด็กเล็กแดงไปยันคนแก่คนเฒ่าเป็นหนี้เหมือนกันหมดครับ ที่มันน่าช้ำใจก็คือมันเป็นหนี้โดยความไม่จำเป็น เป็นหนี้เพราะความโลภ เป็นหนี้เพราะความฟุ้งเฟ้ออยากได้ เป็นหนี้เพราะ มีนโยบายประชานิยมของพรรคเพื่อไทย อ้างว่าประชาชนอยากได้นโยบายนี้ นี่โยนความผิดให้ประชาชนแล้วนะครับ ที่ผมกู้เนี่ย เพราะประชาชนอยากได้นโยบายนี้ อ้างว่าที่กู้นะครับ ก็เพราะ ผู้ว่าการแบงก์ชาติให้กู้เอง นี่ก็เอาความผิดให้ผู้ว่าการแบงก์ชาติอีกเหมือนกันนะครับ ที่กู้เนี่ยก็เพราะว่าผู้ว่าการแบงก์ชาติไม่ยอมกู้ให้หรือไงก็ไม่รู้ ให้เรากู้เองเราเลยต้องกู้ ก็ใช่ล่ะสิครับ เพราะผู้ว่าการแบงก์ชาติเขาจะมารับภาระรับความผิดทำไมล่ะ เขาไม่ได้เห็นด้วยกับนโยบายนี้อยู่แล้ว คุณจะทำคุณก็ต้องกู้เอง คุณจะไปโทษใครไม่ได้ มันอยู่ที่คุณทั้งหมดนะครับ อย่ามาอ้างประชาชนและอย่ามาอ้างผู้ว่าการแบงก์ชาติเลย มันอยู่ที่คุณนะไม่ยอมหยุด ไม่ยอมเลิกที่จะทำมากกว่า คุณก็เลยต้องกู้ไงครับ แล้วที่เขาออกกฎหมายนะครับ กฎหมายในการกู้เงินนี่นะครับ ก็เพื่อโยนความผิดอีก โยนความผิดให้กับรัฐบาลทั้งหมดรวมกันเลย ไม่ใช่เขาคนเดียวนะครับ นี่แหละครับ พรรค ที่มีนโยบายประชานิยมทำทุกอย่างเพื่อไม่ให้ตัวเองผิด ทำทุกอย่างเพื่อให้ประชาชนนิยมตัวเองครับ สวัสดีครับ